หลายคนมักออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนัก และเมื่อพูดถึงคำว่าออกกำลังกายก็มักจะนึกถึงการลดความอ้วนอย่างไรก็ตามความจริงที่น่าเสียดายคือการออกกำลังกายไม่ได้ช่วยลดน้ำหนักได้มากเท่าที่คิด แม้ว่าการออกกำลังกายจะช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและปรับปรุงความไวต่ออินซูลิน ซึ่งมีส่วนช่วยให้ร่างกายแข็งแรงแต่คนที่เปลี่ยนแค่พฤติกรรมการออกกำลังกายโดยไม่ปรับเปลี่ยนการกินมักจะผิดหวังกับน้ำหนักที่ไม่ลดลง นอกจากนี้การออกกำลังกายยังช่วยให้หัวใจแข็งแรงและป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้แต่สำหรับคนหนุ่มสาวที่ยังอายุน้อยเหตุผลนี้อาจไม่ได้จูงใจมากนัก ดังนั้นการไม่ออกกำลังกายจะเป็นเรื่องที่ยอมรับได้หรือไม่ ในปัจจุบันนักประสาทวิทยาหลายคนใช้คำว่ายาวิเศษที่ไม่มีทางเลียนแบบได้ เพื่ออธิบายความสำคัญของการออกกำลังกาย แน่นอนว่าการออกกำลังกายมีเหตุผลที่สำคัญมากกว่าการลดน้ำหนักหรือป้องกันโรคเรื้อรังเราสามารถค้นหาคำตอบได้จากความสัมพันธ์ระหว่างการออกกำลังกายกับสมอง เหตุผลที่สมองมีอยู่คืออะไร เพื่อคิด เพื่อจดจำ เพื่อเข้าใจสิ่งต่างๆ ดาเนียล โวลเพิร์ตนักประสาทวิทยากล่าวว่าความจริงแล้วสมองมีอยู่เพื่อจุดประสงค์เดียวเท่านั้นคือเพื่อให้เราสามารถเคลื่อนไหวได้ หากการรับรู้สิ่งรอบตัว การคิด หรือการจดจำ ซึ่งเป็นกิจกรรมของสมองไม่มีผลต่อการเคลื่อนไหว ในอนาคตสิ่งเหล่านี้จะถูกมองว่าไม่มีความสำคัญและจะเสื่อมสลายไปในที่สุด ลองดูตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น สัตว์ที่เรียบง่ายอย่างเพรียงหัวหอมในช่วงแรกของชีวิต มันจะว่ายน้ำไปมาในทะเล และเมื่อถึงเวลาหนึ่งก็จะเกาะติดอยู่กับโขดหิน เมื่อเพรียงหัวหอมเกาะติดกับโขดหิน และไม่จำเป็นต้องเคลื่อนไหวอีกต่อไปมันจะทำสิ่งที่แปลกประหลาด เพรียงหัวหอมจะกินสมองและระบบประสาทของตัวเอง เพื่อใช้เป็นพลังงาน ทันทีที่การเคลื่อนไหวไม่จำเป็นอีกต่อไปสมองของเพรียงหัวหอมก็กลายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือยที่ไร้ค่า ในกรณีของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ไม่ต่างกัน สมองของโคอาล่า 40% เต็มไปด้วยน้ำไขสันหลังช่องว่างเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าสมองของบรรพบุรุษของโคอาล่าเคยมีขนาดใหญ่กว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ด้วยการปรับตัวที่เน้นการเคลื่อนไหวช้าลง และการกินใบไม้เป็นอาหารโคอาล่าจึงไม่จำเป็นต้องมีสมองขนาดใหญ่ที่ใช้พลังงานมากอีกต่อไป แล้วนี่ล่ะ เหตุผลที่มนุษย์มีสมองขนาดใหญ่มากเช่นนี้ เพราะการเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนและหลากหลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการอยู่รอดของมนุษย์ แม้สถานการณ์ในยุคปัจจุบันจะแตกต่างไปมาก แต่ในยุคสมัยของการล่าสัตว์และเก็บของป่าการเคลื่อนไหวมีความหมายถึงการเอาชีวิตรอด มนุษย์ต้องเดินทางไปทั่วเพื่อหาอาหารจดจำตำแหน่ง ที่เคยพบผลเบอร์รี่เพื่อกลับมาหาใหม่ หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีสิงโตปรากฏบ่อยครั้ง ต้องคาดการณ์ความเร็ว และทิศทางของสัตว์ล่าเหยื่อขณะไล่ล่า และใช้ระบบประสาทปลายนิ้วเพื่อควบคุมการจับเครื่องมือ ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องการสมองที่ซับซ้อน และขนาดใหญ่ความจำ และการรับรู้เป็นเครื่องมือที่ช่วยสนับสนุนการเคลื่อนไหวของเรา แม้ว่าตัวอย่างเหล่านี้จะเป็นเพียงการยกตัวอย่างอย่างง่าย แต่หากพิจารณาจากหุ่นยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเริ่มเหนือกว่ามนุษย์ในหลายด้าน แต่เมื่อพูดถึงการเคลื่อนไหวหุ่นยนต์เหล่านี้กลับด้อยกว่ามนุษย์เด็กอายุ 5 ปีอย่างเห็นได้ชัด จากจุดนี้เราสามารถเข้าใจได้ว่าทำไมสมองมนุษย์จึงต้องซับซ้อนเพื่อรองรับการเคลื่อนไหว นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยมากมายที่สนับสนุนข้อสันนิษฐานนี้ ซึ่งถูกตีพิมพ์ออกมาอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา นักเรียนที่มีความสามารถด้านการออกกำลังกายดียิ่งขึ้นมักจะได้คะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยสูงกว่านี่คือผลการวิจัยที่น่าสนใจ มีงานวิจัยที่แสดงว่าการออกกำลังกายช่วยเพิ่มสุขภาพหัวใจ และหลอดเลือดส่งผลให้ IQ ของนักเรียนสูงขึ้น อีกทั้งยังพบว่าคนที่ออกกำลังกายหนักมีความสามารถในการจดจำสิ่งต่างๆ ได้เร็วกว่าเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย การศึกษายังระบุว่าคนที่ออกกำลังกายมีสมาธิ และความสามารถในการรับรู้ดีกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกาย นอกจากนี้การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอยังช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมได้ สารเคมีในสมองอย่างโดปามีน เซโรโทนิน เอนโดรฟิน นอร์เอพิเนฟริน และ BDNF ซึ่งถูกกระตุ้นเมื่อออกกำลังกายเป็นหลักฐานว่าการออกกำลังกายมีความเกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองอย่างลึกซึ้ง ลองจินตนาการว่าหากเราใช้เวลาเกือบทั้งวันนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ โดยพึ่งพาเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ช่วยลดความจำเป็นในการเคลื่อนไหวสมองของลูกหลานเราในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มันอาจจะเต็มไปด้วยของเหลวเหมือนสมองของโคอาล่าหรือไม่ แต่ความจริงแล้ว เราไม่ต้องมองไปถึงรุ่นลูกหลาน เพราะในปัจจุบันสมองของเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีนัก องค์การอนามัยโลกรายงานในปี 2021 ว่าจำนวนผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมทั่วโลกคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 40% ภายในปี 2030 และอาจสูงถึง 78 ล้านคน นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าสมองของมนุษย์ในยุคปัจจุบันมีขนาดเล็กลงเท่ากับลูกเทนนิสเมื่อเทียบกับสมองของมนุษย์เมื่อ 20,000 ปีก่อน ด้วยเหตุนี้หลายประเทศที่ตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายได้เริ่มเพิ่มเวลาสำหรับกิจกรรมทางกายให้กับนักเรียน ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนเป้าหมายของการออกกำลังกายใหม่ การออกกำลังกายถูกประเมินค่าต่ำเกินไปในชีวิตของเรา